รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณบินครับวันนี้บุคคลต้นเรื่องของเราเนี่ยนะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกแล้วนะครับเขียนมาขอความช่วยเหลือนะครับเพื่อจะไป ช่วยลูกสาวเขา
ถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะดูแลลูกสาวของเธอ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจึงเดินทางมาที่เขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครเพื่อมาให้กำลังใจกับสองแม่ลูกคู่นี้ครับ
เพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไป
ชีวิตของคนเราบางครั้งก็ไม่แน่นอน มีขึ้นมีลง หลายคนไม่เคยได้มีโอกาสเตรียมตัวรับมือในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาในชีวิต คุณสำเภาบุคคลต้นเรื่องก็เช่นกัน เดิมทีเธอกับสามีช่วยกันทำมาหากิน จนกระทั่งพบกับจุดเปลี่ยนเมื่อเธอคลอดลูกออกมาพิการ
ออกมาตัวเหลืองแล้วหมอเขาไม่อบให้คืนเดียวให้กลับบ้าน พอกลับมาอยู่บ้านได้3 วันตอนนี้เราให้เขากินนม กินน้ำเขาไม่กินแล้วพอหนักๆเข้าเราก็อย่าไม่รู้นะว่าแกเป็นไรนัดไปตรวจแล้วเขาบอกว่าลูกเราอะความเหลืองเกาะกระดูกมากแล้วเลยทำให้ขาแขนอ่อนแรง ดีนะไม่ขึ้นสมอง ถ้าขึ้นสมองก็เป็นเด็กแบบ ไปเลย บางทีเรามองว่าทำไม ถึงได้เกิดมาเป็นแบบนี้เราก็สงสารเขา
แต่แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เมื่อสามีที่เป็นเสาหลักเสียชีวิตกระทันหัน คุณสำเภากับลูกสาวต้องอยู่กันอย่างลำบาก เธอจำเป็นต้องกู้เงินนอกระบบมาขายของชำเล็กน้อยในห้องเช่าตัวเอง
กู้แขก กู้บัง500ให้มันไว้20แล้วก็เอาไปซื้อของมาขายวันไหนที่ว่าเราผ่อนมาไว้20พออันนี้หมดแล้วอ่ะถ้าเรามีของขายเราก็ยังไม่เอามันถ้าสมมติว่าของเราวันนี้มันขาดเงินไม่มีบาง500แล้วขนมวางขายก็ยังขายได้มั่งแต่เพิ่งเครื่องครัวเอาจริงๆเพื่อกะปิน้ำปลาเนี่ย มันนานกว่าจะออกบางทีเรามีเงินเนี่ยเรามาซื้อมาปุ๊บเหมือนมันจมอ่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีทางเลือกในการจับจ่ายใช้สอยที่สะดวกมากขึ้น ร้านค้าเล็กๆของคุณสำเภาแทบจะขายของไม่ได้เลย ทุกวันนี้รายได้หลักของครอบครัวมาจากเบี้ยคนพิการเท่านั้นเอง อนาคตชีวิตของเธอกับลูกจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้
บางทีคนแถวนี้บอกว่า ถ้ามึงตายก่อนเนี่ยไอ้เตยทำไง ก็ถ้าเราเป็นอะไรไปมันจะอยู่ไงอ่ะก็ยังไม่รู้
ก่อนที่ความหวังจะสิ้นไป ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปช่วยเหลือต่อยอดความหวังให้กับเธอกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางมาที่เขตหนองจอก เพื่อเดินทางมาช่วยเหลือครอบครัวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เปิดร้านขายของชำเล็กๆในห้องเช่า เลี้ยงดูลูกสาวพิการ ซึ่งทุกวันนี้เธอขายของแทบไม่ได้เลย รายได้ทางเดียวคือเบี้ยคนพิการของลูก ก่อนที่ครอบครัวของเธอจะหมดความหวัง เราไปตามหาเพื่อให้กำลังใจพวกเขากันครับ
พี่สำเภา พี่สำเภา
ค่ะ
พี่สำเภาอยู่ไหม
สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ยจำได้เหรอ
โอ
สวัสดี้ค่ะ
ย
จำได้เหรอ จำได้
โอ้โหดีใจดีใจ
ตั้งค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
น้องเตย
ชื่ออะไรนะ
น้องเตย
เตยโอ้ย
กอดกอด
โอเคโอเค
ในที่สุดเราก็ได้พบกับครอบครัวของคุณสำเภา เดี๋ยวเรามาพูดคุยว่าชีวิตของเธอมาอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร เพื่อหาทางช่วยเหลือกันครับ
เดี๋ยวผมถามนี่เนี่ยคุณแม่สำเภาเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับสามีใช่ไหมแล้วสามีทำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเขาก็ทำงาน
ตอนนั้น ทำงาน
ใช่เขา
อยู่ด้วยกันมากี่ปี
ก็ มีหลายปีอยู่
เสียไปนานหรือยัง
เสียไปต้องโหตอนน้อง7 ขวบ
โอ้
7 หรือ 8
อ๋อ
7 ขวบ
ขวบนี่แหละ
7 ขวบ
นั่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด
ใช่ ใช่เลี้ยงมา
แล้วตอนนี้หลักๆเนี่ยพี่สำเภาทำงานอะไรที่ดูแลลูกตอนนี้หลัก
ว่า
ตอนนี้เลยนะว่าขายพวกของเนี้ย
ๆครับ
ขายพวกเนี้ยพวกน้ำพวกอะไรเนี้ยนิดหน่อย
ขายพวกเนี้ย แล้วน้องเตยเนี่ยมัน
ร้านขายของชำ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องเตย ตั้งแต่คลอด
เออ
ออก
หรือว่า
สภาวะเขาเป็นยังไง
มาใหม่ๆน้องเตยตัวเหลือง ออกโรงพยาบาลนะตัวเขาเหลืองมากเลยเหลืองหมอไม่อบ อันนี้กลับมาอยู่บ้านได้3 วันน้องเหมือนไพดานอะเหลืองแล้วตัวเหลืองแล้วอันนี้ว่าเราก็พาไปให้พี่สะใภ้ดู แล้วพี่สะใภ้บอกว่าเมื่อไปโรงพยาบาลเลยพอไปโรงพยาบาลเขาก็เอาตัวไว้เจาะเลือดลูกน้องอะตรงน้องอยากเกิดอาการเก่งเลย
อืม ไปตรวจ
เหมือนตอนนี้แกเก่งนะแกเดินไม่ได้อะ
แล้วหมอวินิจฉัยว่าลูกเราเป็นอะไร
ก็ เขาตีมาว่าความเหลืองเกาะกระดูก
ความเหลืองเกาะกระดูกก็เพิ่งเคยได้ยินนะ
ใช่ ก็เหมือนอย่างว่า
โรค
เกาะอย่าเกาะกระดูกอย่าให้ขาอ่อนแรงอันเนี้ย
แล้วชีวิตของเราตอนที่มีสามีอยู่
เขาก็คือในบ้านครอบครัวเขาออกหมด
มีความสุขไม่มีขัดสนอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
เขาช่วย ใช่ใช่
แล้ววันหนึ่งสามีจากไปเนี่ยความยากลำบากกลับมาเยือนเราเราต้องทำอะไรบ้างดิ้นรนอะไรบ้าง
เราก็ต้องหางานทำ
หางานทำเพื่อดูแลลูก
ใช่เพื่อดู ลูก
วันๆเคยมีไหมบางวันที่ไม่มีกินเลย ไม่มีเงินที่จะซื้อ
มันก็มีเมื่อก่อนมีอยู่เราตัดสินใจขายของดีกว่าเมื่อก่อนไม่ได้ขายนะก็มีมั่งไม่มีมั่ง
แต่คราวนี้พอเราขายของแล้วเนี่ยมันก็ยังพอเขาเรียกว่า
มันก็ยังพอมี เงินหมุน
เงินหมุนไปแต่ละวันแต่ละวัน
ใช
อย่างน้อย
่
รอบๆห้อง รอบๆบริเวณแถวนี้
ใช่ ใช่
ซื้อข้าวซื้อขนมก็ยังมีเงินแล้วก็เอาเงินนี้ไปหมุนอีกทีหนึ่ง
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วทุกวันนี้คือเงินรายได้หลักๆของพี่สำเภาเนี่ย
ใช่ ก็
มาจากไหนที่เป็นหลักๆน้องพิการ
น้อง 800 นะ
ได้800 บาท
800
แล้วก็จากไหนอีก มีไหม
ก็ ไม่มีนะ
จากการขายของของพี่สำเภา
อ่าใช่
แล้วทุน
ทุนก็พอดีน้ำโค้กเราซื้อมาวันหนึ่ง4 ขวดถ้าขายหมดมันก็หมดแล้วเช้าเราก็ซื้อต่อแล้วก็ตอนเช้าเราก็เอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อข้าวแล้วก็ซื้อนี่มาแบ่งขาย
แล้วค่ารายได้ที่เข้ามากับรายจ่ายมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันไม่พอหรอก
ไม่พอ
ไม่พอค่าเช่าบ้านนี่เท่าไหร่
ไม่พอ ก็ถึงจะเดือนละ1,000
เดือนละพัน
ใช่
รวมน้ำไฟเสร็จ
เดือนน้ำไฟก็ ตอนเนี้ย 1,700
เราคิดว่ายังไงอนาคตข้างหน้าเราวางไว้ให้น้องยังไง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ถ้าเกิดเราเป็นอะไรมาแล้วใครดูแลน้องไหม
ดูมันก็ไม่มีนะก็พี่ก็มีลูกมีเต้ากัน
แล้วเราทำยังไงเราจัดเคยไหมว่า
วางแผนไว้หรือยัง
ยัง
ยัง ก็แล้วแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้รายการมาได้เงิน ก้อนหนึ่งเนี่ยจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็ต้องใช้หนี้เขามั่งอะ
เป็นหนี้อะไรฮะ
ค่าบ้าน ก็อยากลงทุนขายของ
อยากลงทุนขายของ เปิดร้านที่ไหน
แล้วตรงนี้แหละ
นี่เหรอ
ตรงเนี้ย
คือบ้านเราเนี่ย
ใช่ใช่ตรง
บริเวณนี้ขาดเหลืออะไรที่บ้านเรามีของชำ
บริเวณเนี้ย
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังมาแล้วก็น่าจะต่อชีวิตหรือว่าน่าจะต่อ ยอดให้พี่สำเภาได้มีอาชีพหรือว่าได้เป็นแม่ค้าเต็มตัวมีของเยอะขึ้นนะครับกำไรมันจะได้มากขึ้น สู้ไหวไหมไหวไหมครับ
แล้วต้องสู้
เอาละครับรับปากแล้วว่าต้องสู้เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราขอมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณแม่สำเภา 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องขอชื่นชมคุณแม่สำเภานะครับว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมา 22 ปีให้กับน้องนะครับ และอย่างคุณแม่เนี่ยตัดทั้งความสุขตัดทั้งความต้องการของตัวเองออกหมดทุกบาททุกสตางค์ที่หาได้เพื่อ น้องเตยคนเดียวครับ
อันนี้คือความรักของแม่ล้วนๆรักออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ 100%
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณที่ให้ครอบครัวแม่มีความหวังอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อมรินทร์ทีวี